แล้วก็มีกรณีคืบหน้านะครับหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปจากกลุ่มที่อ้างว่าเป็น บีอาร์เอ็น นะฮะออกมาเมื่อวันที่ หก สิงหาคม <coughs> ความยาวเนี่ยประมาณสักหนึ่งนาทีสามสิบเก้าวินะฮะ ก็สรุปคร่าวๆว่าเป็นเป็นคลิปที่ ระบุว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะไม่มีการเจรจาสันติภาพระหว่าง ตัวแทนของกลุ่ม บีอาร์เอ็น กับไทยอีกแล้ว เพราะมองว่าที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วงเดือนรอมฎอนตลอดทั้งเดือนเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยเขามองว่าไทยไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงแล้วเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นเนี่ยนะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามเรื่องนี้กับรองนายกฝ่ายความมั่นคงพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกนะครับ ว่าเนี่ยทางกลุ่ม บีอาร์เอ็น เขามีคลิปเผยแพร่ผ่าน YouTube เนี่ยล้มโต๊ะการเจรจา คุณประชาก็บอกว่าก็เห็นคลิปแล้วนะฮะตอนนี้ฝ่ายฝ่ายไทยเองสันติบาลก็ทำหน้าที่ประสานแล้วก็แจ้งมาทาง กลุ่ม บีอาร์เอ็น ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนนะฮะ ความจริงแล้วเนี่ยยังไม่มีการล้มโต๊ะเพราะเขาเองก็เห็นว่าการเจรจายังมีความสำคัญอยู่เพียงแต่ช่วงนี้เนี่ยเขาจะขอชะลอพูดคุยกันไว้ก่อนจนกว่าจะได้รับคำตอบจากฝ่ายไทยที่เคยเสนอมาห้าข้อนะฮะว่าเราเนี่ยจะตอบยังไงเพราะเขาบอกว่าเขายังไม่ได้คำตอบ ผู้สื่อข่าวถามบอกว่าอ้าว แล้วจะไปยอมเจรจากับเขาทำไมเราต้องเป็นตัวของตัวเอง คุณประชาก็บอกเรื่องนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับพี่น้องทางใต้ด้วย
อืม
ถ้าเราประกาศยุติการเจรจาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเสียขวัญกันหมด นะฮะผู้สื่อข่าวก็เลยถามบอกว่า เอ่อ เหตุการณ์ที่เกิดความรุนแรงขึ้นในช่วงช่วงหลังๆเนี่ยเป็นฝีมือกลุ่ม บีอาร์เอ็น ที่เขาตอบโต้เราหรือเปล่าที่เราไม่ ไม่ ทำตามเงื่อนไขห้าข้อที่เขาขอมา คุณประชาก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดอย่างกรณีเหตุการณ์ยิงโต๊ะอิหม่ามยะโกบเนี่ยนะฮะทางกลุ่ม บีอาร์เอ็น ก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่ฝีมือเขาเป็นเรื่องของคนที่ไม่ต้องการให้การเจรจานั้นประสบความสำเร็จ แล้วเรื่องนี้แนวโน้ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีการออกหมายจับ บุคคล สองถึงสาม คนในเร็วๆนี้ตอนนี้กำชับไปแล้วนะฮะ คือฟังแบบนี้แล้วก็ เหมือนกับว่าคุณประชาเองก็มองว่าการเจรจาเนี่ยยังต้องเดินหน้า ถ้า หยุดการเจรจา จะเกิดผลกระทบกับ พี่น้องทางใต้จะไม่สบายใจ
อืม อืม
แล้วก็ พูดในทำนองที่ว่าไม่เชื่อคือ บีอาร์เอ็น บอกว่าเนี่ยเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดียิงอิหม่ามยะโกบคุณประชาก็เชื่อแบบนั้นเหรอ มันก็เป็นอะไรที่แบบ เชื่อเชื่อเร็วไปไหมนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ทางคุณถาวรเสนเนียมนะฮะ อดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยสสประชาธิปัตย์สงขลาเนี่ยก็ บอกนะครับว่า คลิปที่ออกมาล้มโต๊ะการเจรจาสันติภาพกับทางการไทยเนี่ย ก็คือต้องยอมรับแต่ต้นว่าจริงๆแล้วกลุ่ม บีอาร์เอ็น เขาไม่ได้เต็มใจและไม่ตั้งใจจะพูดคุยกับทางการไทยแต่ทางการมาเลเซียบีบบังคับให้กลุ่มนี้ไปอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์และลงนามพูดคุยสันติภาพซึ่งทางการมาเลเซียเนี่ยเปิดหน้าชัดเจนว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเนื่องจากให้กลุ่มนี้พักพิง การที่ บีอาร์เอ็น ยุติการพูดคุยเนี่ยตัวเองก็เคยเตือนรัฐบาลตั้งแต่ต้นว่าคนที่มาคุยด้วยเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงไม่มีอำนาจสั่งการให้กลุ่มเคลื่อนไหวในไทยยุติความรุนแรงได้โดยเฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอนที่ก็โทษกันไปโทษกันมาว่าใครก่อเหตุความไม่สงบนะฮะ แล้วก็คุณถาวรบอกขอเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนตัวเลขาธิการสมช.เพราะว่าพลโทพลาดอนนั้น เอ่อเป็นบุคคลภายนอกไม่ได้รับความร่วมมือจากภายในสมช.มากเท่าไหร่ ขอให้มีการทบทวนคณะพูดคุยของทางการไทยก็คือพลโทพลาดอนพลเอกนิพันธ์ทองเล็กรองปลัดกระทรวงกลาโหมและพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการสอบต.นะครับ ซึ่งสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากนี้ในช่วงวันฮารีรายอก็จะเกิดเหตุรุนแรงขึ้นนอกจากนี้ทราบว่ารัฐบาลก็พูดคุยอยู่กับกลุ่มเบอร์ซาตูและพูโลอยู่จึงอยากให้รัฐบาลหาผู้รับผิดชอบให้ชัดเจนไม่ควรจะเปิดเผยเรื่องการพูดคุยเนื่องจากจะเกิดการแย่งกันได้หน้านะฮะ อันนี้ก็เป็น เรื่องของ ใต้ซึ่งก็ เเขามีการสรุปตัวเลขออกมาว่าในช่วงเดือนรอมฎอน
ครับ
ปีนี้
ครับ
ประมาณ สี่สิบ วัน
ประมาณ สี่สิบ วันเนี่ยจนถึงวันที่
อืม
เจ็ด สิงหาเมื่อวานนี้เนี่ยก็ ยังมีเหตุรุนแรงเนี่ยเยอะ
ครับ
เยอะแต่ว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลงไปนิดเดียวเอง
อืม
นะฮะ
อืม